ก็ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ทางช่องเราก็ได้นำ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม แต่ว่าเนื้อวันนี้ การ แยกแยะนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ชม กัน นี่คือความชัดเจนนะครับ ลักษณะร่องรอยการแกะไม่พิมพ์นะครับ การแกะพิมพ์ออกมา แกะหุ่นเทียนนะครับ สวยงามนะครับ พุทธศิลป์องค์นี้สวยงาม ชัดเจนนะครับ ร่องรอย การแต่งพิมพ์ การกรีดเส้นนะครับแต่งเส้นกรีดเส้นนะครับ บางองค์ก็ชัดเจนนะครับบางองค์ก็ไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า อัตลักษณ์ก็คือเป็นการ <coughs> หล่อโบราณนะครับ เราจะกำหนดหรือว่า ชี้จุดไปเลยว่าตรงนั้นต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า วิธีการทำแต่ละครั้งเป็นการหล่อ ซึ่งการหล่อแต่ละองค์นั้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับลักษณะของเนื้อของผิวก็จะไม่เหมือนกัน อย่างองค์นี้ องค์นี้ก็เนื้อออกแก่ไปทางหน้าครับ แก่หน้า องค์นี้เนื้อสวยงามมากครับไม่ค่อยมีสนิมนะครับ แต่ ลักษณะก็เป็นการ หล่อโบราณเหมือนกันครับมี เม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับมีฟองอากาศ แต่วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆได้ชมองค์นี้กัน ซึ่งเป็นพิมพ์ เขาเรียกเส้นแตกนะครับ เป็นสองชายนะครับ สักครู่ ไม้วิเศษหายซะแล้ว ตรงมุมนี้นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สองชายครับ จะผิดจาก พิมพ์อื่นก็คือจะเป็นเส้นเดียวซึ่งจะลึกเข้าไปใน สังกตินะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แตกเป็นสองชายไหมครับ พิมพ์นี้ก็ ดูง่ายนะครับเส้นเส้นบนก็จะมีอัตลักษณ์ก็คือเป็นการแตกของปลาย แล้วเพื่อนๆดูนะครับเม็ดเดือดนะครับ อัตลักษณ์ ริ้วจีวรนะครับ แข้งคมเป็นสันเลยนะครับ แข้งคมสันชัดเจน ดูร่องรอยการแกะจีวรนะครับ เป็นสันนูนเลยนะครับ ตาที่เป็นหมวกแก๊ป จมูกชมพู่นะครับ ปากยิ้มสมบูรณ์นะครับองค์นี้สมบูรณ์ ดูตามซอกนี่ตามมุมนี่ก็ยังมี ขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้าติดบางส่วนบางจุด แต่ก็ โดยรวมแล้วองค์นี้ก็ยังยืนยันว่าเป็นพระหล่อนะครับ หล่อโบราณนะครับ แล้วก็ถึงยุคด้วยครับ ดู ลักษณะคราบ ขี้เบ้าเกาะนะครับ อย่างนี้ก็ เป็นพระ ค่อนข้างจะพิจารณาได้ง่ายนะครับเพื่อนๆดูผิวนะครับ ผิวต้องไม่ตึงเปี้ยนะครับ ผิวต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะมะระอย่างนี้นะครับ แต่ แต่ก็ ดูด้วยสายตาเราก็สวยงามนะครับ จะไม่สามารถจะมองเห็นผิว ร่องรอยการขรุขระได้ครับดูเหมือนเรียบนะครับ แต่จริงๆไม่เรียบนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะบนศีรษะนี่ครับ ลักษณะก็คือศีรษะก็จะเป็นบาดพระนะครับ แต่องค์นี้ก็คือ ทรงพิมพ์ค่อนข้างจะ มีการชำรุดนะครับ ยัง ความชัดเจนยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าก็ยังมีร่องรอยของการเก็บแต่ง ช่างแต่ละคนฝีมือไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าการทำนี่มีช่างหลายคนนะครับ ไม่ใช่ปั้นคนเดียวนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจข้อนี้ด้วย พุทธลักษณะโดยทั่วไปต้องเหมือนกันแต่เพียงว่า พุทธศิลป์จะมีการแตกต่างเล็กน้อย ดูลักษณะปลายจีวรตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนหัวงูเลยครับ สวยงามที่หน้าแข้ง เหมือนหัวงูหรือหัวไก่หัวไก่ ชัดเจน แต่ก็ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่ใช่จุดตายนะครับ เพราะบางองค์ก็เป็นแท่งทื่อๆขึ้นไปก็มีครับ ก็อยู่ที่ ในช่างนะครับที่การแกะการการการแต่งพิมพ์นะครับ ว่าเขาจะแต่งไปทาง ลักษณะใดนะครับ แต่ว่า โดยรวมก็คือ พิมพ์ของ ของท่านครับ พิมพ์สังกติแตกนะครับ เอ้ยพิมพ์จีวรแตกนะครับ ก็จะเป็นอัตลักษณ์แบบนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ก็ จะจริงหรือไม่จริงก็อยู่ที่องค์พระนี่นะครับ ก็จะบ่งบอกได้นะครับ ว่าพระ <laughs> ผมก็ยังมั่นใจนะครับ องค์นี้ พระก็เก็บสะสมมาก็ เราก็มีตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆ มีตัวอย่างให้ดู ให้ให้พิจารณาให้สังเกต ว่า องค์แท้หรือว่าของแท้นะครับ เป็นยังไง และดูการตัดช่อนะครับ องค์นี้ ดูการชนวนนะครับ มีร่องรอยการปิ้นการมีโพรงอากาศ แบบนี้ก็ ลักษณะว่าจะ ยืนยันได้เลยนะครับเนี่ย โพรงอากาศข้างใน จะมีการฉีกออกมาทางนี้นะครับ ร่องรอยการจิ้มก้านชนวนนะครับ มีการปลิ้นออกมา ไอ้อย่างนี้ก็คือ เป็น ข้อบ่งบอกนะครับ วิธีการตัดก้านช่ออย่างนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือโบราณนะครับ ร่องรอยการแทงตะไบนะครับ เก็บแต่ง รอยยุบ หลังจากที่จิ้มก้านช่อแล้วนะครับต้องมีรอบๆรอบๆนี้ครับ เห็นนะครับ เป็นหลุมนะครับ ด้านในถ้ามีกล้องส่องเข้าไปข้างในอ่ะจะจะเห็น ความเก่าของ ของเนื้อเดิมนะครับ ซึ่งไม่โดนสัมผัสเลยนะ แต่นี่ก็คือ เราไม่สามารถที่จะ ทะลุทะลวงเข้าไปได้นะครับ เม็ดติ่งเม็ดเดือดนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พิจารณาง่าย คือไม่เรา พระแท้ที่เราดูเราไม่ต้องแค้นนะครับเพื่อนๆ พระแท้ไม่ต้องแค้น ไม่ต้องไปเน้น ไม่ต้องลุ้นมาก คือเราเห็น ลักษณะหรือว่าทรงพิมพ์แล้ว ถ้าใช่ ใช่ก็คือใช่ แล้วก็ดูผิว ดูเนื้อ แบบนี้ก็หนีไม่ออกนะครับ แบบนี้หนีไม่ออกครับ ยิ่งมีคราบขี้เบ้าในซอกอย่างนี้นะครับ ก็ยิ่งเป็นอะไรที่แบบ ไม่ต้องเถียงครับ ไม่เถียงนะครับ ผมเองผมก็เจอมาเยอะนะครับ ขี้เบ้า ที่มีเนียนๆลักษณะ ติดตามซอกตามมุมนะครับ แต่องค์นี้ก็ยังถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆ ใจผมก็ตีสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ถึงแปดสิบแล้วครับ เพราะว่าทรงพิมพ์ท่านค่อนข้างจะ มีการ ไม่สมบูรณ์ หลายจุด อย่างอย่างจุดสังกติตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่เหมือนองค์ องค์ที่สมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ องค์ที่สวยงาม ส่วนองค์นี้ จะมีเน็ตตึงเกินมาตรงนี้นะครับ แต่นี่พิมพ์เดียวนะครับ สององค์นี้พิมพ์เดียวกัน ถ้าใครมีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถเอาเก็บขึ้นคอได้เลยนะครับ เพราะว่า เรื่องพุทธคุณของหลวงพ่อเงินนี้ ก็เป็นหนึ่งใน จังหวัดพิจิตรเลยนะครับ เป็นหนึ่งในจังหวัดพิจิตรเรื่องพุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพัน บางรุ่นบางบาง ชนิดนี่ที่รุ่นหลังๆนี่ถึงกับปืนแตกก็มีนะครับ ถึงได้มีชื่อรุ่นว่าปืนรุ่นปืนแตกนะครับ แต่ องค์นี้เป็นพระ ยุค ยุคยุคยุคต้นนะครับไม่ใช่ยุคยุคหลังนะครับ อันนี้ทันหลวงพ่อนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็คลิปหน้า ทางช่องจะมีอะไรให้เพื่อนๆได้ดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณจากใจอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามกันมาไม่ไม่ทิ้งกันนะครับ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันก็ ก็จะนำเสนอ อมี พระใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ องค์ไหนที่เรายังไม่ทันรีวิวนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการรีวิวให้ดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีความสุข ทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ